แต่ด้วยสัญชาตญาณเธอกลับหลบการโจมตีได้อย่างคล่องตัว เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วสนามบรรดาศิษย์มองเธอด้วยความตกตะลึง แม้แต่อาจารย์ใหญ่ไปหรงยังต้องเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย หลังจากผ่านสองด่านมาได้แบบงงๆ มาถึงด่านสุดท้ายที่เธอต้องต่อสู้กับอาจารย์ใหญ่ไปหรง เจ้ามีพรสวรรค์แต่ไม่มีหลักการ ไปหรงกล่าวก่อนจะสะบัดแขนเสื้อปล่อยพลังลมปราณออกมา หา ลมปราณมาแล้วเหรอ ลลินถอยหลังไปก้าวหนึ่งก่อนจะกัดฟันเตรียมสู้ แต่ยังไม่ทันได้เคลื่อนไหวเธอกลับเผลอหลุดปากพูดออกไป อาจารย์ใหญ่ ท่านนี่โคตรเท่เลย ทั้งสนาม เงียบกริบ ไปหลงกระพริบตา ว่าอย่างไรนะ เวรแล้ว ฉันลืมตัว บรรดาศิษย์พากันอึ้ง ก่อนจะมีเสียงหัวเราะเบาๆตามมา จากนั้นก็กลายเป็นเสียงฮากลิ้งไปทั้งสนาม ฮ่าฮ่า นางกล้าชมอาจารย์ใหญ่ต่อหน้าทุกคน ไปหลงที่ปกติขรึมและเยือกเย็นถึงกับชะงักก่อนจะไอเบาๆ